อาเตอร์ยังรู้นี่ ยังไม่ได้ตีรอก่อนรอก่อน
เรารู้สึกโชคดีที่ได้ผ่านความลำบาก เรารู้สึกสิ้นหวังไปแล้ว วิธีที่เราอยู่ กับการที่ได้มาพบกับความเจริญ เปรียบอยู่กับว่าอยู่ในความมืด พวกเราก็ยังอยู่กับความลำบากเช่นเคย พวกเราไม่สามารถทำตามความต้องการได้ เราอยู่เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก มันไม่มีความเจริญได้เลย อยู่แบบไปมาสู้กันมันก็ไม่เคยได้เบาแม่น้ำมันกันว่าน้ำมาเลยไปกันไม่ได้เลย เราอดทนกับสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ตามมีตามเกิด ตามที่เราควรเป็น ไม่ว่าใครในหมู่บ้านนี้ ทุกคนเหมือนกันหมด เราต้องผ่านเส้นทางที่ไม่ง่าย ด้วยเชือกวิเศษเพียงเส้นเดียว กับการก้าวผ่านของชีวิตเพื่อความอยู่รอด เมื่อพวกเราถูกลิขิตให้สู้ทนอยู่กับอุปสรรค ให้เราสัมผัสเรียนรู้รุ่นแล้วรุ่นเล่า เรามีช่วงเวลาที่มีความกลัว ช่วงเวลาที่สายน้ำเชี่ยวกราด ช่วงเวลาที่ทุกคนต้องหยุด เราหยุดเดินทาง เราอยากมีชีวิตที่จะสามารถกำหนดเวลาได้เอง เราพยายามค้นหาโอกาสนั้น โอกาสที่จะได้เห็นการพัฒนา ให้เราสัมผัสกับความเจริญดูบ้าง แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง เราได้แต่รอ เราก็รอ รอสักวันหนึ่ง ในตัวกระผมได้ข้อฎีกาพระเจ้าแผ่นดินรายการที่สิบสร้างสะพาน ก็ได้ครบทุกอย่างยาพระองค์ฐาน ก็ขอบคุณขอบใจแก่พระเจ้าแผ่นดินอุตส่าห์แกว่ามาสร้างป่าไม้ไม่ให้ชาวบ้านได้ลำบาก พอสร้างสะพานเสร็จแกว่าติดอยู่ควายนู้ควายเนียนมันก็เชื่อมต่อกันได้หมดแล้ว ตอนนี้หมู่บ้านท่านหญิงก็เจริญก้าวหน้าไปมากแล้วครับ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน